และข้อสำคัญครับการปิดล้อม 100% เนี่ยมันเท่ากับการปิดกั้นไม่ให้คนเข้ามาและเลือกเวลาให้คนอยู่ข้างในแล้วจึงปิดล้อม 100% ไม่ต้องการให้อาหารเข้าไม่ต้องการให้น้ำเข้าผมก็ได้เตือนทันทีว่าอันตรายอย่างยิ่งเพราะอาจมีคนยอมอดน้ำและอดอาหารอยู่ที่นี่จนถึงที่สุด และยังเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะพี่น้องประชาชนพอรู้เช่นนี้ก็จะทยอยกันมามากขึ้นมาปิดล้อมตำรวจอีกหนึ่งชั้น และซ้ำร้ายกว่านั้นถ้าพี่น้องเกิดหิวมากลำพังเพื่อการประทังชีวิตของตัวเองบางคนอาจจะเลือกเดินไปหา อะไรเพื่อการดื่มน้ำหรืออาหารในทำเนียบรัฐบาลก็ได้ใช่ไหม และ ความเสี่ยงเหล่านี้ก็จะมีมากขึ้นไปอีก เพราะว่าสถานการณ์เช่นนี้ มันเท่ากับเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงใช่ไหมครับพี่น้อง ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและมีโอกาสทำผิดประมวลกฎหมายอาญาด้วยใช่ไหมครับพี่น้องที่ออกพรบด้วยความมั่นคงโดยไม่ชอบ มีคนถามว่า ทำไมเราไม่ฟ้องศาลเสียทีในการออกพรบความมั่นคง ก็ศาลปกครองที่เราจะฟ้องได้ก็ต่อเมื่อเราเสียหายแม้แต่นิดเดียวก็วัดเป็นตัวเงินได้ฟ้องศาลปกครองทันที เพราะฉะนั้นใครจะเป็นเหยื่อในเกมนี้ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาท่านต้องขอลายลักษณ์อักษรด้วยว่าใครให้อำนาจท่านกระทำการที่เลวร้ายกับประชาชน เพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ ผมกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในทุกประการ วันนี้ผมเห็นข่าวตอนเช้า ว่ามีการปลุกระดม แรงงานกัมพูชา ว่าให้ถอนกลับ ไปยังประเทศกัมพูชาเพราะว่าไม่พอใจคนไทย พี่น้องที่เคารพครับ จริงๆแรงงานต่างด้าวหลายประเทศอยากมาทำงานในประเทศไทยมากครับใช่ไหมครับพี่น้องไม่ว่าพม่าหรือลาว หรือไทยใหญ่ ใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ย เพราะมีเรื่องเตือนสติ พี่น้องชาวกัมพูชา และทหารกัมพูชาที่กำลังยิงใส่ราษฎรไทยตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ที่ผ่านมา ทหารซึ่งมีอายุประมาณสัก33ปีถึง40ปี หรือมากกว่านั้นนี่นะครับก็เป็นวัยบังคับบัญชาการใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าย้อนกลับไป30กว่าปีเขาก็น่าจะอายุ6ขวบ10ขวบบ้าง30กว่าปีที่แล้ว มันเป็นยุคสงครามภายในประเทศของกัมพูชา ที่ราษฎรกัมพูชาเนี่ย หนีมาอาศัย พระบรมโพธิสมภารแห่งราชอาณาจักรไทยครับ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น และวันนี้ผมอยากจะพูดเพื่อให้ชุมชนชาวกัมพูชาทหารกัมพูชาและราษฎรกัมพูชาลุกขึ้นมา แล้วเพื่อทวงสิทธิ์ของประชาชนกัมพูชาให้อยู่ดีกินดี ให้มีฐานะที่ดีด้วยการไล่ฮุนเซนออกไปเพื่อฐานะตัวเองที่ดีขึ้น เพราะ สิ่งที่ทำอยู่วันนี้ มันเสมือนฮุนเซนกำลัง อกตัญญูต่อแผ่นดินกัมพูชาเอง ประการที่หนึ่ง ราษฎรกัมพูชาเคยมาอาศัยประเทศไทยให้ความดูแลเป็นอย่างดี ดูแลความปลอดภัยจนกระทั่งเขามีชีวิต ย้ายไปต่างประเทศเรียนภาษาอังกฤษกลับมาอยู่ประเทศกัมพูชาบ้าง บางคนก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่กลายเป็นทหารกัมพูชาในวันนี้ก็เพราะแผ่นดินไทยให้ความสุขสงบร่มเย็นกับราษฎรกัมพูชามาก่อน การยิงใส่ราษฎรไทยและประชาชนชาวไทยจึงถือเป็นความอกตัญญูอย่างยิ่งใช่ไหมครับพี่น้องโดยฮุนเซน และประการที่สอง การที่กัมพูชา จัดการมารบฝั่งไทย แต่ในขณะเดียวกันกับยกดินแดนให้ฝั่งเวียดนามนั้นก็ถือเป็นการขายชาติกัมพูชาใช่ไหมครับ แล้วคนกัมพูชาจะปล่อยให้ทรราชฮุนเซนรวยจากบ่อน้ำมันแล้วขายชาติกัมพูชาได้อย่างไร ที่ผมพูดเช่นนี้นี่นะครับ ผมอยากจะบอกว่าไม่มีหรอกครับ ที่คนไทยหรือทหารไทยจะไปรุกรานกัมพูชามีแต่คนกัมพูชาจะมาอาศัยและพึ่งคนไทยและคนระหว่างประชาชนสองประเทศเราก็ไม่เคยมีปัญหาต่อกันเลยใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ฮุนเซนเสียอีกที่ทำให้ประชาชนกัมพูชาต้องเสื่อมเสียเกียรติยศถูกมองว่าเป็นคนเนรคุณและคนขายชาติด้านหนึ่งทำร้ายประเทศไทยอีกด้านหนึ่งกับขายชาติให้กับเวียดนาม และความร่ำรวยอยู่ที่ไหน ก็ตกอยู่กับครอบครัวของฮุนเซนกำลังผูกขาดอำนาจและปล้นน้ำมันทรัพยากรในธรรมชาติก๊าซและน้ำมันในอ่าวไทยนั้นให้ตกอยู่ในอำนาจของฮุนเซนแต่เพียงผู้เดียว พี่น้องชาวไทยและชาวกัมพูชาที่เคารพครับ ผมมีกลอนบทหนึ่ง ฝากให้ทหารกัมพูชาที่ฟังภาษาไทยตอนนี้และดู ASTV อยู่โดยเฉพาะทีวีบายนได้ช่วยแปลด้วยครับ ยามบ้านแตกแหลกแยกเป็นฝักฝ่าย หนีแยกย้ายกายชีวีมาพึ่งเขา ยามปีกล้าขาแกร่งก็แหวงเอา ลืมครั้งเก่าลืมหมดสิ้นบุญคุณไทย พี่น้องที่เคารพครับเรามาดูภาพ ย้อนหลังไปเมื่อ30 ปีที่แล้ว พี่น้องครับภาพนี้เป็นภาพที่พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ย มาอาศัยอพยพที่ราชอาณาจักรไทยที่มาอาศัยพึ่งพระบรมโพธิสมภาร อย่างน่าเห็นใจและน่าสงสารอย่างยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ท่านได้ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือราชการุณในการเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเยี่ยมชาวเขมรที่มาอพยพเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2552 ท่าน ได้ทรงเล่าเรื่องในสมัยเดือนพฤษภาคม 2522 ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับแรมที่หัวหินผู้ว่าราชการจังหวัดตราดแจ้งมาว่ามีเขมรลี้ภัยหลั่งไหลเข้ามาในเขตแดนไทยบริเวณเขาล้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดผ่านเข้ามาทางแนวเทือกเขาบรรทัดจำนวนกว่า 200,000 คน อยู่ในสภาพทุกข์ทรมานแสนสาหัส มีเด็กๆเจ็บหนักเนื่องจากขาดอาหารจำนวนคนมีกรรมหนาที่หลั่งไหลเข้ามานี้มากเกินความสามารถของทางจังหวัดที่จะรับผิดชอบช่วยเหลือได้ ฉันก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เป็นสภานายิกาของกาชาดจึงบินไปดูด้วยตนเองพบว่าบริเวณล้านเขาล้านไปจนชายทะเลแน่นขนาดไปด้วยชาวลี้ภัยเขมรลี้ภัยไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่ใหญ่ๆเช่นนั้นซึ่งมีลมทะเลพัดอยู่ตลอดเวลากลิ่นอุจจาระและปัสสาวะจะคลุ้งตลบไปหมดถึงเพียงนี้นั่นคือที่พระองค์ทรงเสด็จไปนะครับ ภาพเขมรแตกบ้านแตกเมืองล่มที่เห็นอยู่ต่อหน้านั้นเป็นภาพที่ประทับอยู่ในใจความทรงจำของฉันไม่มีวันลืมเลือน พวกเขานอนบนพื้นดินแฉะๆท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยง แต่ละก้าวของฉันที่เดินตรวจตราดูผู้ลี้ภัยยังต้องคอยระวังมิให้เหยียบบางคนที่นั่งนอนระเกะระกะและเสบียงอาหารที่เขาฉวยติดมือมานั้นก็คือปลาเล็กๆที่วางผึ่งแดดอยู่คละไปกับกองอุจจาระ ตลอดจน ไถ่ใส่ข่าวสาร ที่เขาแบกสะพายมาพื้นดินบ้างก็เป็นบ่อเวลาฝนน้ำจะขังอยู่ก็เป็นแอ่งนั่นแหละคือน้ำที่เขาใช้ดื่มกิน สภาพของผู้คนที่สุดแสนน่าเวทนาเหล่านี้เป็นภาพที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งฉันอยากให้ผู้ที่สุขสบายอยู่ในเมืองใหญ่ๆได้เห็นสภาพของคนที่สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินเช่นนี้เหลือเกิน ความโง่ทำให้คนเราประมาทครั้งยวนล่มลาวแตกฉันตกใจตกใจมากแต่มันยังไม่กระทบใจไม่ซึมซาบเท่ากับภาพที่กระทบตาฉันอยู่ขณะนี้อย่างภาพเด็กๆที่อดอาหารนอนเป็นโครงกระดูกอยู่สักวันสักแต่ว่ามีลมหายใจอยู่แค่นั้น พี่น้องครับนี่คือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทันทีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้ทรงทราบถึงความทุกข์ของชาวกัมพูชาทรงรับสั่งให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาให้ทรงช่วยเหลือชาวกัมพูชาอย่างรีบด่วนพี่น้องดูภาพถัดมาครับ ภาพนี้นะครับในภาพที่เราเห็นอยู่เป็นภาพแรกที่อยู่กันลำบากมาก เด็กๆก็มาขออาหารทหารไทยก็อยู่ที่นี่นะครับที่หนองจานทหารไทยก็อยู่ที่นี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องใช่ไหมครับว่า สมเด็จพระเทพท่านทรงช่วยอย่างไร จากพระราชบันทึกส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้ในหนังสือเรื่องสมเด็จแม่กับการศึกษาได้มีพระราชบันทึกความตอนหนึ่ง ว่า ข้าพเจ้าเอาหนังสือนั้นถวายสมเด็จแม่ทอดพระเนตรขณะนั้นเป็นวันศุกร์เราอยู่กันที่หัวหินท่านว่าจะรีบเสด็จไปทอดพระเนตรเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือ พอดีวันเสาร์ข้าพเจ้าซึ่งหมายถึงสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับติดงานอยู่ที่กรุงเทพเลื่อนงานไม่ทันแล้วจึงตามเสด็จไปไม่ได้ในวันเสาร์ขณะที่อยู่กรุงเทพข้าพเจ้าได้รับข่าววิทยุจากตราดว่าเหตุการณ์ที่นั่นร้ายแรงจริงๆสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินกลับหัวหินแต่ทิ้งท่านผู้หญิงสุประภาดากับคณะไว้จัดการให้เรียบร้อย มีสิ่งที่ต้องการให้ข้าพเจ้าจัดการส่งไปด่วนได้แก่เกลือไอโอดีนนมผงข้าวสารเสื้อผ้าพลาสติกเครื่องปั่นไฟข้าพเจ้าดำเนินการทันทีวันรุ่งขึ้นคือวันอาทิตย์เหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเคร่งเครียด การสั่งการทุกอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็วมากข้าพเจ้าและผู้อื่นที่ร่วมมือกันต้องทำบันทึกพระราชสาวนีและดำเนินการอย่างเร่งด่วนเริ่มต้นด้วยพระองค์ท่าน ทำธงกาชาดใหญ่ๆสมเด็จแม่รับสั่งว่าต้องให้เห็นแต่ไกลว่าเป็นเขตของกาชาดจะได้ปลอดภัยขึ้นวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ติดต่อใครก็ยากจะส่งของให้ทันก็ต้องรีบหาเช่น ข้าพเจ้าซึ่งหมายถึงสมเด็จพระเทพให้คนไปซื้อผ้าขาวแดงในตลาด ไม่รู้จะให้ใครเย็บจึงต้องถีบจักรยานด้วยตัวเองไปหาครูที่โรงเรียนไกลกังวลที่คุ้นเคยกันบ้านเขาอยู่หน้าวังเขารับตัดเสื้อและข้าพเจ้าก็เป็นลูกมือสอยให้เขาด้วยติดต่อใครทางกรุงเทพก็หากันยากเพราะเป็นวันหยุดก็ได้แต่คุณหมอเกษตรเลขาธิการกาชาดเพียงคนเดียวอ่านแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวเขมรครับพี่น้อง